สวัสดีครับวันนี้ออร์แกนิคฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งาน Timer Relay นะครับ อันนี้เป็น Timer Relay เป็น Digital Timer Relay นะครับ ขนาดประมาณ 12 โวลต์นะครับ ทีนี้มาดูว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไง อันนี้นะครับ นี่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ข้อดีของพวกนี้นะครับ มาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ว่ามีแล้ว คือมันสามารถต่อเข้ากับตู้ control ได้นะครับ พวกระบบตู้นะครับ สามารถสั่งงาน ได้ผ่านหน้าจอนะครับ โดยที่ปกติถ้าเรามี timer delay แล้วปัญหาของเราคือเราต้องเปิดตู้แล้วก็ไปเซตนะครับ อันนี้มันสามารถแก้ไขปัญหาหน้างานได้เลย นะครับ มันค่อนข้างจะใช้งานง่าย ซึ่งออนนิออร์แกนิคฟาร์มเราก็นำมาใช้งานนะครับ ในการทำเครื่องบรรจุ น้ำผลไม้อย่างนี้นะครับ ก็เป็นวิธีที่ การใช้งานมีหลากหลายนะครับ การควบคุมมอเตอร์ การควบคุมเครื่องหยอดเหรียญ นะครับ โดยประยุกต์การใช้งานนะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็นนะครับ อันนี้คือสวิตช์นะครับ on off เปิดปิดนะครับ อันนี้ setting นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเลือกขึ้นลงนะครับ เมื่อเราเข้าไปในโหมดของมัน ทีนี้เรามาดูในโหมดของมันว่า ข้างหลังของมันก่อนนะครับ ข้างหลังก็มีอะไรนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะมีช่อง input นะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ NL นะครับ อันนี้ไปก็จะเป็นสวิตช์นะครับ โดยเราสามารถพ่วงการใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ อันนี้เป็น NO นะครับ ก็คือ ใช้งานทีนี้มันในตัววงจรนะครับ ตัวนี้ relay ก็จะมี trig ก็เหมือนหลักการทำงานง่ายๆ เป็นสวิตช์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถเชื่อมลูกเล่นการต่อได้นะครับ ก็จะมี port เชื่อมให้นะครับ ก็จะมี ground นะครับ มี low แล้วก็มี high อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ การใช้งานมันค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะครับ ทีนี้มาดูการใช้งานที่ ออนนิออร์แกนิคฟาร์ม เรามารีวิวกันว่ามันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ การประกอบก็มี ทีนี้นี่ครับ อันนี้ผมต่อแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อันนี้ in นะครับ in นี่ก็มีบวกมีลบนะครับ อันนี้ out นะครับ อันนี้เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ส่วนไอเนี้ย ผมก็จะแทน trig นะครับ trig ก็คือการสัมผัส หรือสวิตช์นะครับ เอาง่ายๆก็คือเป็นเหมือนสวิตช์ นะครับ กด สวิตช์กดนะครับ ไม่ใช่กดค้างนะครับ กดสัมผัสนะครับ เป็น trigger นะครับ การต่อนะครับ ผมก็จะต่อ อย่างนี้เลย ให้ดูอย่างนี้เลย นะครับ พวกนี้มันข้อดีการติดตั้งมันสามารถติดตั้งกับตู้ control การควบคุมมอเตอร์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดตู้ เราสามารถ ติดหน้ากล่อง ตู้ control อย่างนี้ ผมไม่แน่ใจเห็นกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับ ง่ายๆได้เลย นะครับ เพราะว่ามันมีความจำเป็นเรื่องการใช้งาน ในกรณีที่เราใช้การควบคุมมอเตอร์นะครับ เล็กๆ พวกนี้มันทำได้เลย ไม่ต้องไปรออะไรมากนะครับ เดี๋ยวทีนี้การต่อจะคือสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับไฟโซลาร์เซลล์ ก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน 12 โวลต์นะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับ ในการควบคุมการทำงาน ทำให้เรา ใช้งานได้ง่ายนะครับ อันนี้ โปรแกรมการทำงานนะครับ ทีนี้มาดูหน้าจอ ครับ ว่ามีกี่โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อน อันนี้มันเป็น sleep mode นะครับ โอเค โปรแกรมนะครับ เราก็กดเซตตรงนี้นะครับ เห็นไหมคุณนะ แล้วก็ปรับขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ มี 9 โปรแกรมนะครับ หรือ 10 โปรแกรมนั่นเอง ก็คือนับ0ด้วยนะครับ ทีนี้การเลือกก็มากด ที่เซตนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นว่า กับเซตคือตัวข้างบนที่เป็นเครื่องหมาย รูปเฟืองเนี่ยนะครับเซต นะครับ เซต เสร็จแล้วเราก็มาทำการเลือกจะใช้โปรแกรมอะไรขึ้นลงนะครับ ทีนี้ถ้าเราเลือกเสร็จเราก็มากดเซตอีกครั้งหนึ่งมันก็จะมากระพริบที่ ตัวเลขแล้วก็โปรแกรมเป็น OP นี่คือ Operation นะครับ ก็คือโปรแกรมการทำงานปกตินะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แล้วเราก็มาเครื่องคลิก ขึ้นลงนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นลงว่าเราจะเอาหมายเลขอะไร นะครับ ได้ถึง 9,999 วินาทีนะครับ แต่ทีเนี้ยในกรณีที่เราต้องสนใจว่าเอ๊ะ มันต้องการความละเอียด เช่นสั่งของเหลว สั่ง อากาศหรือสั่งอะไรที่มันต้องควบคุมละเอียด เราก็มาเลือก digit นะครับ หรือจุดทศนิยมนะครับ เพิ่ม นี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีจุดทศนิยมขึ้นมานิดนึงเห็นนะฮะ นี่ครับ เป็น นะครับ จุดทศนิยมนะครับ ได้ 2 จุด นะครับ เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับว่าเรากี่จุดนะครับ ได้ 2 จุด ถ้าเราโอเค เราก็กดเซต ตัวนี้ก็จะหายไป เห็นไหมครับ จะมีจุด ทศนิยมอยู่ ตรงนี้ นะครับ เซต ทีนี้มาใช้โปรแกรมศูนย์กัน ทีนี้ผมจะเลือกเป็น 7 วินาที ผมจะทำยังไงนะครับ ผมก็มา setting นะครับ มาเซต แล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากผมต้องการเป็น 7 วินาที ผมก็เลือกจุดทศนิยมออกนะครับ ก็คือเป็น 7 วิ แล้วผมก็กดอีกทีหนึ่ง เพื่อ set input นะครับ เพื่อ enter data เข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว มันมีกด 2 ใช้ติ๊กหรือไม่ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ on off power เนี่ยแหละครับ เป็นตัวติ๊กนะครับ ถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ โปรแกรมที่ 0 นะครับ ค่า ที่ได้ 7 วิมันก็จะ on นะครับ หรือไม่ก็ใช้ตัวนี้ เห็นไหมครับ ผมใช้ตัวนี้ แต่ถ้าขณะโปรแกรมมันกำลังทำงานอยู่เนี่ย มันจะยังกดติ๊กไม่ได้นะครับ นี่ครับ มันยังไม่มีสัมผัสนะครับ นี่คือโปรแกรมที่ 1 ก็คือ on ทีนี้ มาโปรแกรมที่ 0 ขอโทษที โปรแกรมที่ 1 ทีนี้เราก็มากด P1 เนี่ยนะครับ P1 นะครับ แล้วกดเซตอีกทีฮึบ นี่แสดงว่า enter เข้าไปแล้ว ทีนี้เราก็มากดดูครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อมันโปรแกรม 1 OP นะครับ ก็มันก็จะทำหน้าที่แค่นี้ ทีนี้ถ้าเราใช้ trigger เช่นเรามาติดหน้าตู้ด้วยเพื่อให้ control ง่าย หรือปุ่มมันไม่พังเร็วนะครับ เราก็กด trigger ด้วย เห็นไหมครับ เนี่ยผมเพื่อนทีนี้ถ้ากดซ้ำมันก็จะกลับ run โดยที่เครื่องยังไม่ปิดนะครับ เห็นไหมโปรแกรม 1 เมื่อกี้โปรแกรม0เนี่ยมันจะรันไปเรื่อยๆจนจบเห็นไหมครับ ผมตั้งไว้7วิมันก็จะขึ้นลงแต่เครื่องก็ยังติดอยู่ เห็นไหมครับ เห็นไหมเครื่องมันจะรัน เมื่อมันจบปุ๊บ เราถึงจะไปควบคุมให้มัน สั่งงานอีกทีหนึ่งฮึบเห็นไหมครับมันก็สตาร์ทอีกทีหนึ่ง อันนี้สมมุติตัวนี้เป็นพวกมอเตอร์หรือเป็นพวก ไฟต่างๆหรือเป็นปั๊มน้ำอะไรอย่างเงี้ย ถือเป็นขนาดเล็กนะครับสำหรับการสั่งการทำงานเป็น นะครับหรือทำเครื่องบรรจุเครื่องหยอดเหรียญพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับแต่ถ้าผมกดปุ๊บโปรแกรมหนึ่งมันจะขึ้นมา7วิใหม่โดยที่ไฟมันยังไม่ดับ นะครับเดี๋ยวพอมันดับปุ๊บ เราถึงจะกดได้ ทีนี้เรามาโปรแกรมที่2แล้วก็มาอีกทีหนึ่งเข้ามาเซตนะครับแล้วก็ปรับลูกศรขึ้นเป็นโปรแกรมที่2ปุ๊บ แล้วก็อันนี้ผมเซตไว้มันก็สามารถเซตได้ต่อเนื่องนะครับ ทีนี้โปรแกรมที่2ทีนี้ผมจะมากด start เหมือนเดิม เห็นไหมครับ start เหมือนเดิม มันก็จะได้เหมือนเดิมทีนี้ผมมากดทิกในกดหน้าจอ มันต้องกลับมาที่7มันถึงจะกดได้นะครับ ดูนะครับมันนับ6กลับมาที่7มันยังกดไม่ได้ โปรแกรม2มันจะเป็นประมาณนี้การใช้งานก็แล้วแต่ประยุกต์การใช้งานนะครับ ปึ๊บ6 5ผมกลับมา7ใหม่ OP มันถึงจะ on นะครับ เห็นไหมฮะ นี่โปรแกรมที่2แล้วแต่การประยุกต์การไปใช้งานนะครับ เช่นเราสั่งมอเตอร์ให้ทำงานอย่างเงี้ย ตอนเรารันงานอยู่ต้องการให้มันหยุดปุ๊บมันก็จะหยุด นะครับ แล้วมันจะเริ่มนับใหม่ ทีนี้มาดูโปรแกรมที่3กัน โปรแกรมที่3เนี่ย มันก็จะมี CL CL ก็คือ close นะครับก็คือปิดการทำงานก่อนก็หลักการก็เป็นประมาณ NC นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกเข้ามา setting นะครับ ก็ CL close นะครับทีนี้เรากดโอเคโปรแกรมที่3ก็มีแค่ CL เห็นไหมครับมันจะให้ไฟ NC ก็คือนะแต่ถ้าเรากดสวิตช์ปุ่มนี้นะครับหรือกดทิก มันก็จะสั่งให้ไฟดับ ก็คือจะยกสวิตช์ off สวิตช์นะครับ เห็นไหมครับ CL ยังทำงานอยู่ เห็นไหมฮะ CL แต่ทีเนี้ยเมื่อเรากด trigger กรณีที่จะหยุดเครื่องมันหยุดไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นครบรอบของมัน ทีนี้มาดูโปรแกรม 4 นะครับ โปรแกรม 4 โปรแกรม 4 ก็จะมี OP นี่เป็น timer เป็น cycle รอบนะครับ แล้วจะมี CL นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ 5 วินะครับ แล้วก็จำนวนครั้ง 3 ครั้ง LP นี่คือ loop นะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะ โปรแกรม 4 OP นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเลขเราก็คือ operation ก็คือกดขึ้นลงได้ว่ากี่วินะครับ ต่อไปเป็น CL นะครับ เป็น close ว่าจะให้ปิด ใช้เวลากี่วินาทีนะครับ แล้วกี่รอบ นี้ผมใช้ 3 รอบนะครับ ทีนี้ถ้าโอเคก็กด setting ค้างไว้นะครับ ตอนนี้ OP มันก็ติดอยู่ มันก็จะปิดเห็นไหมครับ 5 วิ อันนี้รอบที่ 1 ไปละ เห็นไหมครับ ปิด 5 วิ เห็นไหมครับ เดี๋ยวรอบสุดท้ายนะครับ ก็จะปิด แต่ตัวเนี้ยโปรแกรมที่ 4 เนี่ย ถ้าเกิดเหตุเราก็สามารถสั่งโดย trigger โดยหรือกดตัวปุ่มนี้ ปุ่ม สวิตช์เนี่ย สั่งปิดได้ฉุกเฉินนะครับ สมมุติเราสั่ง ตั้งเวลาให้น้ำหรือตั้งมอเตอร์ไว้ 5 วิอย่างเงี้ย เราต้องการจะบางทีมันฉุกเฉินปิด เราก็สามารถมาปิดได้นะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะเป็น Circle Loop นะครับ โอเค ต่อไปเป็นโปรแกรมที่ 5 นะครับ โปรแกรมที่ 5 นะครับ เอามาดูโปรแกรม ก็จะมี OP นะครับ แล้วก็มี CL แล้วก็มี LP ก็คือเป็น loop นะครับ โอเค เราก็มากดเซตค้างไว้เหมือนเดิม นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะวนลูปไป จาก CL ก่อน ก็คือจาก on แล้วก็มา off นะครับ แล้วก็หน่วงเวลาไว้ off แล้วก็มาจำนวนรอบ นะครับ โปรแกรมที่ 5 มันก็จะทำงานเป็นประมาณนี้ อยู่ที่การใช้งาน ของตัว relay timer relay 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือโปรแกรมมันก็จะ on ก่อน อ๋อลืมบอกรุ่นไปนะครับ รุ่นเป็น XL-WJ01 นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ off ก่อนเครื่องทำงาน หรือพวกตู้เกม หรือพวกหยอดเหรียญพวกนี้มันต้องใช้พวกนี้ในการควบคุมนะครับ หรือไม่ก็รถบังคับที่หยอดเหรียญอย่างเงี้ย ต้องมากดปุ่มสตาร์ทมันถึงไปได้นะครับ ปุ่มสตาร์ทกับปุ่มตัวนี้แหละครับ นี่ครับปุ่ม on บางทีเราอาจจะพ่วงสลับไฟ สีเขียวสีแดงได้นะครับ อยู่ที่ประยุกต์การใช้งานนะครับ ต่อไปไปปุ่มที่6นะครับ ไป โปรแกรมที่6นะครับ โปรแกรมที่6ก็จะมี OP แล้วก็มี CL นะครับ ก็จะมี loop นี้ผมก็ตั้งเป็น 7 OP 7 วินะครับ แล้วก็ off 5 วินะครับ CL นะครับ แล้วก็ loop 3 วินะครับ นี่ OP 6 วิเห็นไหมครับ ทีนี้มันจะกดไม่ได้ละ อันนี้โปรแกรมที่ 6 มันจะกดไม่ได้เหมือนโปรแกรมที่ 5 หรือที่ 4 นะครับ โปรแกรมมันจะกดไม่ได้ละ กดยังไงมันก็ run ไปตามปกติตามรอบที่เราเซตไว้ 3 รอบมันก็จะ run ไปให้ครบ นะครับ เราจะกดอะไรไม่ได้เลย นะครับ กด trig กดสวิตช์ไม่ได้เลย โปรแกรมจนกว่ามันจะ run ครบ เห็นไหมครับ จบแล้ว นี่คือโปรแกรมที่ 6 ต่อไปเป็นโปรแกรมที่ 7 นะครับ โปรแกรมที่ 7 เราก็มาเลือก OP ก็คือ on 07 วิ off 05 วินะครับ LP 3 วิ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โปรแกรมที่ 7 มันก็จะโปรแกรมที่ 7 มันจะ ตรงข้ามโปรแกรมที่ 6 นะครับ มันคือจะ off ก่อนแล้วก็มา on เห็นไหมครับ อันนี้ 6 กับ 7 ก็จะเหมือนกันตรงที่ว่า กด trig ไม่ได้เลย ถ้าไม่จบ circle รอบก็คือ loop วน loop ของมันนะครับ 4 กับ 5 จะเหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถกดหยุดได้ เพียงแต่โปรแกรมจะสลับ เริ่มต้นการทำงานแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันก็หลักการทำงานแค่นี้นะครับ ต่อไปเรามาดูโปรแกรมที่ 8 นะครับ โปรแกรมที่ 8 นะครับ ผมตั้งไว้ 7 วิเหมือนเดิม โปรแกรมที่ 8 แล้วก็มากดเซต นะครับ โปรแกรมที่ 8 คือเวลาเรากด stop เครื่องมันจะขึ้นมานับใหม่เห็นไหมครับ เมื่อกี้มา 65 ผมกด stop แล้วก็ มันก็ยังรันไป 67 มันหมายความว่ามันก็ยัง on อยู่เรื่อยๆ OP นะครับ คล้ายๆโปรแกรมที่ 1 นะครับ เห็นไหมครับ ก็แค่นี้โปรแกรมที่ 8 นะครับ ต่อไปเป็นโปรแกรมที่ 9 นะครับ โปรแกรมที่ 9 ก็จะ 8 ก็ตรงข้ามกันนะครับ จะ off ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ผมทำโปรแกรมที่ 9 เสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็กดเซตแล้วก็เลือกโปรแกรมนะครับ มันก็จะ on อันดับแรกก่อน ปุ๊บ เรามากดตัวนี้มันไม่ติดแล้วเห็นไหมครับ ไม่มีการหยุดเวลา ตัวติ๊กหรือกดตัวนี้ก็ไม่มีอะไร มันกดไม่ได้นะครับ จนกว่าจะถึงเวลาที่เรากำหนด เห็นไหมครับ นี่ครับ มันก็แค่นี้เองนะครับ ก็สรุปการทำงานนะครับสำหรับ digital timer relay นะครับโมเดล XY นะครับโมเดล XY โมเดลนี้ก็ใช้ งานได้หลากหลายนะครับ ก็คือใช้ควบคุมหน้าจอ พวกนี้นะครับง่ายๆนะครับสำหรับควบคุมเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับโดยใช้เวลานะครับ มีประมาณ 10 โปรแกรมตั้งแต่โปรแกรม 0 ถึงโปรแกรม 9 นะครับ การทำงานก็ดังที่ทำในคลิปนะครับ โมเดลรุ่นนี้ ออนนิออร์แกนิคฟาร์ม นะครับเรานำมาใช้งาน ได้หลากหลายนะครับลองสอบถามมาได้ที่ ออนนิออร์แกนิคฟาร์ม หรือเว็บไซต์นะครับ www.onniorganicfarm.com นะครับอันนี้มันเป็น sleep mode นะครับแต่มันยังทำงานอยู่นะครับเห็นไหมครับ ยังเปิดได้นะครับ มันเหมือนรุ่นประหยัดพลังงานนะครับ มันก็จะยังรันเวลาอยู่นะครับเห็นไหม ก็สนใจนะครับ ว่าขนาดมันประมาณ ขนาดอยู่ประมาณสัก นะครับ ประมาณสัก 7 เซนนะครับ สำหรับตู้นะครับ ความสูงอยู่ประมาณสัก3 ความกว้างอยู่ประมาณสัก3 เซนนะครับ ความกว้างเนี่ยนะครับ ความยาวอยู่ประมาณสัก7 เซนนะครับ โดยประมาณ ก็ลองสอบถามมาที่ออนนิออร์แกนิคฟาร์มอีกทีหนึ่งถ้าใครสนใจนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมออนนิออร์แกนิคฟาร์มสวัสดีครับ